ต่อให้ชีวิตของคุณดีเลิศประเสริฐศรีขนาดไหน คนที่อิจฉาคุณก็จะหาเรื่องเอามาขิงคุณได้อยู่ดี เรื่องราวของบักฝรั่งหัวดำที่อยากจะเป็นโนหนึ่งในเวทีการประลองเถื่อนพนมฝรั่งคนนี้ก็เลยต้องฝึกอย่างหนักจนกลายเป็นฝรั่งสายแข็งที่พร้อมจะกระทืบใครก็ได้ที่ต้องการส้นตีนใครก็ได้และตอนนี้ และเรื่องราวของฝรั่งหัวดำผู้หมกมุ่นกับการต่อสู้จะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ ไอ้แข้งเหล็กหมัดเถื่อน ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยว กินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยว ที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกราม เม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือ เคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบ อีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อย กินกินไปเถอะครับ ความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้ มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่แก๊งวัยรุ่นเด็กฝรั่งที่แอบบุกเข้ามาเล่นในบ้านของคนญี่ปุ่น แล้วมาเจอกับดาบซามูไรที่วางเด่นเป็นสง่าอยู่กลางบ้าน แต่ในขณะที่ไอเด็กพวกนี้กำลังซุกซนจู่ๆก็มีเสียงดังก๊อกๆแก๊กๆไอสองตัวนี้ก็เลยวิ่งหนีออกไปทันที แต่พ่อหนุ่มน้อยคนนี้ที่ชื่อแฟรงก์ก็ไม่หนีไปไหนเพราะอยากจะเอาดาบซามูไรไปวางไว้ที่เดิม แต่มันก็ทำให้บักแฟรงก์ต้องซวย เพราะลูกชายของเจ้าของบ้านก็มาเตะบักแฟรงก์เนื่องจากเห็นว่าบักแฟรงก์เป็นฝรั่งหัวขโมย แต่เจ้าของบ้านที่ชื่อว่าชิโนชิทานากะเรียกสั้นๆว่าบักชิก็บอกให้ลูกชายที่ชื่อชินโก้ไปหาอะไรทำเถอะเดี๋ยวพ่อจัดการเองเรื่องแค่นี้พ่อจัดการได้จากนั้นบักชีก็ได้บอกว่าถ้าบักแฟรงก์อยากจะได้ดาบซามูไรแบบนี้ก็ต้องไปต่อสู้และหามันมาด้วยตัวเอง จะมาขโมยแบบนี้บ่ได้บักแฟรงก์ก็บอกว่ากูไม่ได้มาขโมย แค่จะเอามันมาวางไว้ที่เดิมเฉยๆแม่งใครมันจะไปเชื่อ บักชีก็เลยทำการตวัดดาบซามูไรด้วยความเร็วแสงจนทำให้ปีกหมวกของบักแฟรงก์ขาดกระจุย แต่บักแฟรงก์ก็ไม่มีทีท่าตกใจหรือหลบสายตาเลยสักนิดนั่นก็เพราะมันเร็วเกินจนมองไม่ทัน แต่บักชีก็ดันคิดว่าที่บักแฟรงก์ไม่หลบก็เพราะมันมีจิตวิญญาณของนักสู้ มันก็เลยมาหาพ่อและแม่ของบักแฟรงค์และบอกว่าจะฝึกวิชาต่อสู้ให้กับบักแฟรงค์บักแฟรงค์ก็เอออห่อหมกไปด้วย เพราะกลัวว่าบักชีจะแจ้งตำรวจในข้อหาเข้าไปขโมยของในบ้านต้องทำตัวเนียนเข้าไว้ แต่พอถึงเวลาที่บักแฟรงค์จะต้องฝึกเขากลับไม่ได้รับการฝึกฝนจากบักชีแถมยังต้องมาเป็นกระสอบทรายให้กับน้องชินโก้ลูกชายของบักชีบักแฟรงค์ก็เลยโวยวายและบอกว่ากูไม่อยากจะฝึกและแม่งเตะเอาเตะเอาเจ็บชิบหาย แต่ถึงบักแฟรงค์จะไม่โอเคกับการที่จะต้องมาเป็นกระสอบทรายเขาก็พอจะได้วิชาความถึกติดตัวมา และช่วยชินโก้จากการโดนรังแกฐานะที่บักชินโก้มันน่าจะเก่ง และไม่น่าจะโดนรังแกได้แม่งฝึกแทบตายมาโดนแกล้งเฉยเลย ซึ่งวันเวลาอันน่าเบื่อก็ได้ผ่านไปหลายปีจู่ๆบักชินโก้มันก็ตายห่าแบบที่หนังก็ไม่ได้บอกว่าตายเพราะอะไร บักแฟรงค์ที่ตอนนี้เป็นหนุ่มฝรั่งก็เลยบอกกับบักชีว่าถ้าบักชินโก้มันตายห่าไปแล้วก็ให้ถ่ายทอดวิชาการต่อสู้มาให้กูแทนก็ได้เพราะทนเป็นกระสอบทรายให้กับบักชินโก้จนมันได้สมอเร่แบบเปล่าประโยชน์ไปแล้ว วิชาแม่งดีจริงหรือเปล่าวะทำไมตายง่ายจัง บักชีก็เหมือนจะไม่โอเค เพราะบักแฟรงค์ไม่ใช่คนในตระกูลแต่บักแฟรงค์ก็ไม่สนแล้วบอกว่าเขาจะเข้าร่วมการประลองในฐานะของครอบครัวบักชิรับรองทุกคนจะต้องงงเป็นไก่ตาแตกแน่ๆเป็นฝรั่งหัวใจเจแปนบักชีที่ไม่มีทางเลือกและคิดว่ากำตดดีกว่ากำขี้ก็ทำการฝึกบักแฟรงค์อย่างเข้มข้นทำให้บักแฟรงค์ต้องสะบักสะบอมเพราะต้องกลายมาเป็นกระสอบทรายให้กับบักชีที่เก็บกดจากการตายของลูกชายแม่งหนักกว่าเดิมอีกรอบนี้แต่ด้วยความถึกที่บักแฟรงค์สะสมมาอย่างยาวนานมันก็ทำให้บักแฟรงค์สายดื้อด้านสามารถทนกับพลังแรงความเครียดของบักชีได้ซะอย่างนั้นแม่งมาเป็นที่ระบายชัดๆซึ่งหลังจากนั้นบักแฟรงค์ก็ฝึกซ้อมอย่างหนักทั้งท่าเตะท่าต่อยท่านอนท่านั่งหรือแม้กระทั่งตอนกินเรียกได้ว่าทรมานทุกวินาทีเลยก็ว่าได้และถึงจะโดนทรมานจากความซาดิสของบักชีบักแฟรงค์ก็ไม่เคยบ่นและรับการถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดของบักชีจนทำให้บักแฟรงค์กลายเป็นกระสอบทรายที่ไม่รู้จักเจ็บจักปวดอีกต่อไปก็เรียกง่ายๆกลายเป็นคนตายด้านแม่งคนพ่อคนแม่ถึกควายทุยแต่ถึงบักแฟรงค์จะสำเร็จวิชาถึกควายทุยบักแฟรงค์ก็ยังไม่ได้ไปประลองและเข้ารับราชการจนเป็นทหารยศผู้พันเพราะต้องทำมาหากินไม่อย่างนั้นจะอดตายและในวันนี้ก็ได้เวลาฤกษ์งามยามดีที่บักแฟรงค์จะเดินทางไปฮ่องกงเพื่อจะเข้าประลองการต่อสู้ที่เหล่านักต่อสู้เรียกว่าคูมิเทบักแฟรงค์ก็เลยทำการหนีทหารและมาหาบักชีที่ตอนนี้กำลังป่วยรอแร่บักชีก็บอกว่ากูไม่ได้เป็นอะไรมากแค่กูแก่เฉยๆบักแฟรงค์ก็ไม่ได้สนใจและบอกว่าจะเดินทางไปสู้ในศึกคูมิเทเพื่อจะทำให้วงตระกูลของท่านอาจารย์โด่งดังตามที่ท่านอาจารย์ชีต้องการไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปแม่งมาเป็นเพลงพุ่มพวงเลยเวลาต่อมาบักแฟรงก์ก็ถอดสังขารมาถึงฮ่องกงแล้วมาเจอฝรั่งล่ำบึกคนนี้มันมีชื่อว่าเรมาที่นี่ก็เพื่อจะเข้าร่วมการประลองเพราะคิดว่าบนโลกใบนี้ไม่น่าจะมีใครสู้กับมันได้เลยสักคนกูนาโนหนึ่งของจริงบักแฟรงค์ที่เบื่อจะฟังบักเรขี้โมเขาก็เลยมาเล่นเกมตู้แข่งกับมันทำให้บักเรแพ้ราบคาบทั้งที่บักแฟรงค์ก็ไม่เคยเล่นเกมตู้เลยสักครั้งเดียวแม่งโคตรกากจากนั้นไอ้สองตัวนี้ก็มาเจอผู้จัดการที่ถูกส่งมาจากสมาคมคูมิเทเพื่อจะมาดูแลบักแฟรงค์และบักเรจะได้เดินทางไปที่สนามประลองถูกมันมีชื่อว่าบักลินที่เจอกับไอ้สองตัวนี้ก็ไม่รอช้ารีบนำทางทั้งคู่ไปที่สนามแข่งทันทีแล้วพอมาถึงไอ้สองตัวนี้ก็ต้องมาลงทะเบียนซึ่งบักแฟรงก์ก็ไม่ได้นามตระกูลของชิโนชิทานากะไอ้สองตัวนี้ก็ต้องประหลาดใจเพราะหน้าตาของบักแฟรงค์มันไม่มีเค้าโครงของคนญี่ปุ่นเลยสักนิดมึงเป็นญาติฝ่ายไหนไอ้สองตัวนี้ก็ไม่อยากพูดมากแล้วบอกให้บักแฟรงค์แสดงวิชาประจำตระกูลด้วยการใช้มือทุบอิฐมอญที่อยู่ก้อนล่างสุดให้แตกโดยที่ไม่มีก้อนไหนแตกเลยสักก้อนบักแฟรงค์ที่ทำการฝึกเป็นกระสอบทรายมาอย่างโชกโชนก็เบ่งพลังจากรูทวารและปลดปล่อยผ่านฝ่ามือจนไปกระแทกอิฐมอญซ่อนผ้าทำให้อิฐมอญก้อนล่างสุดแตกกระจายเหมือนกับที่คณะกรรมการต้องการเปเดะแม่งทำได้ยังไงวะทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็พากันตกตะลึงเพราะยังไม่เคยเห็นใครแสดงอะไรได้พิลึกกึกกือแบบนี้มาก่อนไอคนนี้ที่มีชื่อว่าชองซึ่งเป็นแชมป์เมื่อปีที่แล้วก็บอกกับบักแฟรงค์ว่าแค่นี้นะจิบจิบเพราะของจริงมันอยู่ในสนามเบื่อจริงๆไอพวกมวยโชว์และอีกสักพักบักแฟรงก์ก็มาเจอนักข่าวสาวที่กำลังโดนกลุ่มผู้ชายพวกนี้ลวนลามบักแฟรงก์ก็เลยทำโชว์เอ็กหอยแล้วบอกว่าอย่าทำอะไรแม่สาวคนนี้ไอ้นี่ก็บอกว่าบ่ได้มึงจะทำอะไรกูบักฝรั่งบักแฟรงก์ก็เลยเล่นเกมกับมันโดยให้มันถือเหรียญเอาไว้แล้วบอกว่าถ้ากูสามารถฉกเหรียญออกจากมือของมึงก่อนที่มึงจะกำมือได้กูจะเลิกยุ่งกับมึงทันทีอันนี้ก็บอกว่าโอเค เพราะไม่คิดว่าบักแฟรงค์จะทำได้บักแฟรงค์ก็เลยนึกถึงอดีตตอนที่เขาฝึกวิชากับท่านอาจารย์ซาดิสด้วยการจกปลาจากบ่อขึ้นมาด้วยความรวดเร็วแม่งการฝึกของพวกมึงเดือดร้อนกระทั่งป่าบักแฟรงค์ที่คิดได้ก็ไม่รอช้าและทำการจกเหรียญมาจากมือแถมยังเปลี่ยนเหรียญใหม่ใส่ไว้ให้ด้วยทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงเติงๆและยอมที่จะหลีกทางให้กับคนที่มีพลังจกได้ไวถึงขนาดนี้ใครจะไปสู้กับมึงได้ซึ่งมันก็ทำให้แม่นักข่าวสาวคนนี้ที่มีชื่อว่าแจนิสประทับใจและรู้สึกชอบบักแฟรงค์เพราะเกิดมาก็ยังไม่เคยเจอผู้ชายสายจกแบบนี้มาก่อนถ้าอยากเจอลองมาเที่ยวร้านคาราโอเกะแถวบ้านกูดิเห็นมันนั่งจกกันทั้งคืนเวลาต่อมาบักแฟรงก์ก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้าและทำการยืดเส้นยืดสายเพื่อเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้จะได้ไม่เส้นยึดกลางเวทีบักเรที่เห็นก็เสียวรูดากเพราะกลัวว่าถ้าบักแฟรงก์มันเป็นริดสีดวงถ้าเจอท่านี้ไปริดสีดวงคงจะแตกแน่ๆมันทำได้ยังไงวะแล้วพอถึงเวลาของการต่อสู้ประธานก็ทำการกล่าวเปิดพิธีตัดริบบงริบบิ้นอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าใครที่ได้แชมป์จากการแข่งขันก็จะได้ดาบซามูไรเหมือนกับที่บักแฟรงก์เคยได้สัมผัสตอนที่เข้ามาวิ่งเล่นในบ้านของอาจารย์ชิและวิธีการเอาชนะคู่ต่อสู้ก็มีอยู่เพียงแค่3วิธีวิธีแรกก็คือทำให้น็อกหรือตายวิธีที่2คือให้คู่ต่อสู้พูดว่าขอยอมแพ้และวิธีสุดท้ายคือให้คู่ต่อสู้ร่วงออกจากสนามประลองแค่นี้เองโคตรง่ายและพอทุกคนรับรู้กติกาการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นทันทีซึ่งนักสู้ทั่วทุกสารทิศต่างก็พากันมาต่อสู้กันอย่างดุเดือดฐานะที่ไม่เคยรู้จักกันหรือมีเรื่องบาดหมางใจอะไรกันเลยสักนิดและในรอบนี้บักเรก็ได้ขึ้นไปโชว์ฝีมือก่อนบักแฟรงค์ซึ่งบักเรก็สามารถจัดการนักสู้ห่างแถวคนนี้โดยการหัวด้วยท่อนแขนเข้าไปแค่ทีเดียวแม่งพลังแรงควายของจริงจากนั้นก็มาถึงรอบของบักชองซึ่งเป็นแชมป์จากปีที่แล้วแถมมันยังเคยฆ่าคู่ต่อสู้ในการประลองมาแล้วหลายคนและก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับเพราะบักชองก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ในรอบนี้และปิดสกอร์ด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิตด้วยการตบคู่ต่อสู้ทั้งที่มันก็สลบไปแล้วแม่งโคตรโหดแล้วพอมาถึงตาของบักแฟรงค์มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเพราะไอคนนี้มันก็กระจอกงอกง่อยและโดนบักแฟรงค์ใช้ฮาคิสังเกตจนมันต้องยอมหลับตาและสลบสลายไปซะอย่างนั้นแม่งง่ายกว่านี้ไม่มีและแถมการชนะในครั้งนี้ยังทำลายสถิติความเร็วที่บักชอนทำไว้เมื่อปีที่แล้วทำให้บักชอนต้องตกใจเพราะไม่คิดว่าจะมีใครสามารถมาโค่นล้มสถิติมันได้แม่งทำได้ยังไงวะนั่นแหละครับการต่อสู้ในรอบแรกก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องทำให้นักสู้มากมายพากันสะบักสะบอมและหอบความชอกช้ำกลับบ้านหลงเหลือก็แต่ผู้แข็งแกร่งแต่การต่อสู้ก็ไม่ได้แข่งวันเดียวจบเพราะการแข่งขันต้องใช้เวลาถึง3วันถ้าไม่มีเวลาให้ผู้เข้ารอบพักก็คงจะไม่เหลือใครเลยสักคนแต่เส้นทางชีวิตที่จะไปสู่การเป็นแชมป์ของบักแฟรงก์ก็ไม่ได้ราบเรียบเพราะเจ้าหน้าที่ของกองทัพก็มาตามให้บักแฟรงก์กลับไปทำงานเนื่องจากกองทัพไม่อยากจะให้บักแฟรงก์ต้องมาเสียเวลากับการต่อสู้เลอะเทอะเปื้อนแต่บักแฟรงก์ก็ไม่ได้สนใจการงานและทำการวิ่งหนีไอ้2ตัวนี้จนทำให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นหนังอินเดียไปซะอย่างนั้นคิดซะว่ากำลังดูหนังอินเดียเวลาต่อมาบักแฟรงก์ก็มาดินเนอร์กับแจนิสเพราะเธออยากจะรู้จักกับบักแฟรงก์สายจกให้มากกว่านี้แต่แจนิสก็ไม่ได้อยากจะรู้จักกับบักแฟรงก์แค่อย่างเดียวเพราะเธอก็ถามเกี่ยวกับเรื่องการประลองเนื่องจากอยากจะได้ข้อมูลที่ไม่เคยมีใครได้ไปทำข่าวแต่บักแฟรงก์ก็บอกว่าเขาไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้เพราะกูก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันแจนิสก็ไม่ละความพยายามและบอกว่าถ้าบักแฟรงก์ยอมพูดคืนนี้จะให้สแวักแก๊กแบบเต็มที่บักแฟรงก์ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าโอเค เพราะมันก็อดอยากการสวักแก๊กมานานแล้วเหมือนกันใครปฏิเสธก็บ้าและนั่นแหละครับไอ้สองตัวนี้ก็พากันสวักแก๊กกันแบบตายอดตายอยากแบบที่แทบจะไม่ได้หลับได้นอนกันหมดคืนทำให้สองตัวนี้กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราไปโดยปริยายตามคอนเซปต์สวักแก๊กเมื่อไหร่ได้เป็นเมื่อนั้นแต่พอถึงตอนเช้าพระเอกมันก็กลับคำและบอกว่ามันไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้เพราะกลัวว่านางเอกจะได้รับอันตรายนางเอกที่ยอมลงทุนถึงขนาดนี้ก็บอกว่าบอกเป็นอย่างเพราะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ต้องการข้อมูลอะไรขนาดนั้นแค่อยากจะหลอกสแวกแก๊กกับพระเอกเฉยๆทำไมไม่เคยมีใครมาหลอกกูแบบนี้บ้างวะแต่ถึงนางเอกจะไม่ได้ข้อมูลอะไรจากพระเอกเธอก็แอบเนียนเข้ามากับนักสู้คนอื่นพระเอกที่เห็นก็เลยต้องคารวะความพยายามของนางเอกที่ทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้ข้อมูลถึงขนาดนี้แล้วแต่มึงเลยละกันแล้วพอถึงเวลาของการต่อสู้ในรอบที่ 2 นักสู้ทุกคนก็มาหนึ่งๆกันเหมือนเดิมซึ่งมันก็ทำให้พระเอกได้มาเจอกับนักสู้มากหน้าหลายตาที่ไม่ได้ทำให้เขาต้องเป็นกระสอบทรายเหมือนที่อาจารย์ซาดิสฝึกมาพระเอกก็เลยรู้สึกสนุกสนานและเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยสารพัดวิธีอย่างเช่นต่อยเข้าไปที่หำของคู่ต่อสู้แบบนี้แม่งคนพ่อคนแม่จุกแต่ในรอบนี้บักเรก็ต้องมาเจอกับบักชอนพระเอกก็เลยบอกให้บักเรระวังแต่บักเรก็ไม่สนใจแค่นี้เองจิ๊บจิ๊บและพอเริ่มการต่อสู้บักเรก็จัดชุดใหญ่ใส่บักชอนจนบักชอนตั้งรับไม่ทันและโดนหัวเต็มๆแบบไม่ได้ป้องกันทำให้บักชอนวูบบักเรก็เลยแสดงอาการดีอกดีใจและเต้นแรงเต้นกาไม่หยุดทั้งที่บักชอนมันก็แค่เมินบักชอนก็เลยอาศัยจังหวะที่บักเรกำลังดีใจจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบคืนบักเรไปทันทีทำให้บักเรหงายเงิบและทำท่าจะตายห่าคาสนามแต่บักชอนก็ไม่จบแค่นั้นเพราะมันก็ทำการถีบหน้าของบักเรเพื่อหมายที่จะฆ่าบักเรทิ้งแต่บักเรมันก็ไม่ถึงตายแค่น็อกเอาท์ KO คาที่เฉยๆยังไม่ชนะอย่าเพิ่งรีบดีใจพระเอกที่เห็นว่าบักเรโดนยำจนเละก็รู้สึกแค้นบักชอนแบบสุดๆแต่ก็ยังไม่ถึงตาของเขาก็เลยต้องพาบักเรมาหยอดน้ำข้าวต้มที่โรงพยาบาลเพราะอาการมันสาหัสเกินไปนางเอกที่เพิ่งจะเห็นความโหดร้ายป่าเถื่อนของการแข่งขันก็บอกให้พระเอกล้มเลิกการต่อสู้ไปเถอะเพราะเธอกลัวว่าผู้ชายสายจกแบบพระเอกจะตายห่าแต่พระเอกก็ไม่สนและบอกว่าเขาจะต้องเป็นแชมป์ตามความฝันที่ท่านอาจารย์ซาดิสต้องการให้ได้สู้เพื่ออาจารย์ซาดิสนางเอกที่ไม่สามารถห้ามพระเอกได้เธอก็เลยมาแจ้งความและบอกให้ตำรวจล้มเลิกการแข่งขันเพราะมันเป็นการต่อสู้ที่โหดร้ายและเกือบจะทำให้คนตายมาแล้วเมื่อกี้นี้ซึ่งพวกตำรวจฮ่องกงพวกนี้ก็เลยต้องมาร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ที่มาจากกองทัพอเมริกาแต่ก็ไม่ได้มาล้มเลิกการแข่งแค่มาเพื่อที่จะบอกให้พระเอกกลับไปทำงานเฉยๆพระเอกก็โคตรจะเซ็งเพราะเขามาแข่งแค่3วันไม่ได้ใช้เวลานานอะไรขนาดนั้นทำไมต้องมาบังคับกูไปทำงานด้วยแล้วก็เหมือนเดิมนะครับพระเอกมันก็ไม่สนแล้วรีบกลับไปขึ้นสังเวียนเพราะไม่อยากจะต้องมาเสียเวลากับไอ้คนพวกนี้และซึ่งหลังจากนั้นการต่อสู้ก็ลื่นไหลไปแบบต่อเนื่องจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศที่เหลือแต่พระเอกกับบักชอนจอมโหดทำให้2ตัวนี้ต้องมาต่อสู้กันเพื่อชิงแชมป์ความเป็นหนึ่งในเรื่องของการต่อสู้พระเอกที่หมั่นไส้บักชอนมานานก็ทำการเปิดประเด็นด้วยการถีบหน้าของบักชอนจนบักชอนต้องจับกรรมการมาบังแต่พระเอกก็ไม่สนกระโดดขึ้นเหยียบกรรมการและใช้ลูกถีบถีบใส่บักชอนจนหงายเงิบจากนั้นพระเอกก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบใส่บักชอนแบบไม่ยั้งแต่บักชอนก็ยังไม่ยอมและเล่นสกปรกด้วยการใช้แป้งเย็นตางูปาใส่เข้าไปที่หน้าของพระเอกทำให้พระเอกแสบตาจนแทบจะมองอะไรไม่เห็นเพราะมันเย็นเกินไป พระเอกที่ตอนนี้มองอะไรก็เป็นภาพเบลอร์ก็โดนบักชอนเลือกกระทืบได้ตามใจชอบจนทำให้พระเอกสะบักสะบอมและทำท่าจะตายห่าคาสนามแต่บักชอนมันก็ดันไม่รีบปิดเกมนี้ให้จบเพราะมัวแต่สนใจเสียงเชียร์เสียงอวยจาก FC ข้างสนามจนพระเอกได้สติและคิดถึงตอนที่เขาฝึกกับท่านอาจารย์ซาดิสด้วยการปิดตาต่อสู้พระเอกก็เลยรีบทำสมาธิจนเข้าถึงจิตวิญญาณที่รับรู้ทุกสิ่งอย่างแต่บักชอนก็ไม่รู้เรื่องและคิดว่ายังไงมันก็ชนะมันก็เลยทำการเหวี่ยงหมัดใส่พระเอกแต่พระเอกที่ตอนนี้ up skill มาใหม่ก็ทำการรับหมัดของบักชอนได้อย่างง่ายดายแถมยังลุกขึ้นมาตีลังกาเกลียว3ตลบและฟาดส้นตีนไปที่หน้าของบักชอน3ทีติดบักชอนที่โดนกระทืบแบบไม่ยั้งก็เลยทนไม่ไหวและบอกขอยอมแพ้ซะอย่างนั้นใครมันจะไปสู้กับมึงได้นั่นแหละครับพระเอกก็ได้กลายเป็นแชมป์การต่อสู้ที่จัดขึ้นมาหลายร้อยปีแถมยังเป็นฝรั่งคนแรกที่ได้แชมป์ทำให้พระเอกได้ดาบซามูไรเหมือนกับที่อาจารย์ซาดิสเคยได้เมื่อตอนที่อาจารย์ยังเป็นหนุ่มจากนั้นพระเอกก็มาบอกกับบักเรว่าตอนนี้กูล้างแค้นให้มึงแล้วไอ้เพื่อน love บักเรก็เลยซึ้งใจและบอกว่ากูจะเป็นเพื่อน love ของมึงตลอดไปว่าแล้วพระเอกก็จุ๊บเหม่งบักเรนางเอกที่เห็นก็แสยะยิ้มเพราะเธอไม่คิดว่าพระเอกสายจกมันจะชอบไม้ป่าเดียวกันซึ่งมันก็ทำให้แจนิสโดนถอดจากการเป็นนางเอกเพราะตอนนี้พระเอกมันออกอาการและทำท่าจะเปิดตัวนางเอกคนใหม่แล้วนั่นแหละครับบักเรก็กลับกลายมาเป็นนางเอกเพราะมันก็เหมือนจะมีใจให้กับพระเอกเหมือนกันซึ่งมันก็กลายเป็นการเปิดตำนานเพื่อน love สายสแวักแก๊กที่ต้องใช้งวงช้างมาฟาดฟันกันจนสนั่นไปทั่วปัตตภีดูมาตั้งนานไม่นึกเลยว่าจะจบแบบนี้หนังแม่งโคตรหักมุมและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ